มารีน่าอุ้มหลานโพสต์แล้ว หลังงานเข้าปมร้อน ป๊อกพี่เขยถึงกับคอมเมนต์ถาม เป็นปมร้อนพี่เขยกับน้องเมียครับงานเข้าหลังถูกโยง โดยเพจกระตุกต่อมเผือกครับโพสต์ถึงนางเอกหน้าเฉี่ยวกับพี่เขย จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ถูกโยงว่าเป็นมารีน่า บาเล็นซิเอก้า กับหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์สามีของนางเอกสาวมาร์กี้ราศี จนกลายเป็นดราม่ามีคนเข้ามาโต้เถียงแทนว่าไม่ใช่มารีน่า ทั้งมารีน่าก็มีแฟนแล้วด้วยนั้น ล่าสุดนั้นครับสาวมารีน่าออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ IG ขณะอุ้มน้องมีย่าพร้อมกับแคปชั่นว่ามีย่าบอกจะแล้วนะ ส่วนป๊อกนั้นครับก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ายังไงยังไง ซึ่งมารีน่านะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบป๊อกกลับทันทีว่านั่นสิยังไงดียังไงดี โดยมารีน่านะครับยังเข้าไปตอบคนที่เข้ามาคอมเมนต์กรณีถูกโยงเรื่องน้องเมียกับพี่เขยด้วยท่ามกลางคนเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากอาทิคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน้องหน้าสู้ๆนะคะอย่าไปสนใจคนที่ทำร้ายเรามันเสียสุขภาพจิตของเราพี่จะเป็นกำลังใจให้น้องหน้าตลอดไปนะคะต่อด้วยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าวงการบันเทิงอะนะอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราก้าวข้ามไปเลยค่ะนาน่ารักครอบครัวนี้นะคะเป็นต้นครับ ก็เรียกว่าเป็นปมร้อนพี่เขยกับน้องเมียครับงานเข้าหลังสาวมารีน่าครับน้องสาวของมาร์กี้ถูกโยงใส่พี่เขยอย่างหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์ครับสามีของสาวมาร์กี้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ